ศาสนวัตถุหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพระใหญ่ หรือหลวงปู่ศรีคูณเมืองนี้ มีประวัติความเป็นมาที่น่าอัศจรรย์มาก จากคำบอกเล่าของลุงคำม้วน มีผู้คนจำนวนมากที่มาบนบานศาลกล่าวต่อพระใหญ่ หรือหลวงปู่ศรีคูณเมือง หลายคนที่มาบนบานแล้วได้ตามที่ต้องการ ก็จะมาทำการแก้บน บางครั้งที่คำบนบานไม่เป็นไปตามที่ขอ ก็อาจทำให้ผู้บนบานบางส่วน
วันที่สามมกรา
หมดความศรัทธาไปบ้าง
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดสร้างเดือนเดือนสองขึ้นสิบสองค่ำสร้างสี่วันเสร็จ
สร้างสี่วันเสร็จ
ที่เสร็จแล้วก็ต่อมาก็
มันเมาอะไร
ต่อมาก็สมโภช
นุ่ม
ลุงสิงห์
นุ่ม นุ่ม
เอ่อสมโภชสวด
ถอยออกมาตัวถอยออกมา
สวดพุทธาภิเษกในเดือนหกว่าปีนั้นฟ้าร้องฟ้าผ่าโอ้ยฝนตกน้ำไหลหมดแต่ออกไปนอกอากาศนี่บ่มี
ท่วมเบิดแล้วบ่
ท่วมไหลพวกที่มาสวดพวกบวชเป็นแม่ชีพวกชีพราหมณ์ทั้งหลายแตกเข่าเต้นสร้างต่อมันเลยโอ้อัศจรรย์สมควรอยู่ประวัติมีว่ามันมันใหญ่กว่าธาตุธาตุพนม
น้ำบ่
น่าใหญ่กว่าธาตุพนม
มันใหญ่กว่ามันสร้าง
ฐานฐานมัน
ฐานมันน่ะฐานใหญ่กว่าธาตุพนมสองเมตรบ่
ฐานมัน คือสร้างคือมันสิสูงกว่า
เออ
มันก็มันเลยบ่แล้วบ่แล้วเด้บัดเพิ่นออกจากนี้ไปสร้างท้าวอุเทนกับเสร็จเรื่องนั้นมีแค่นั้นแหละขนาดอัศจรรย์
ก็สร้างสร้างพร้อมกันเนาะกับธาตุแต่ว่ามันหนักมันแต่ว่าตัวนี้บ่แล้วตัวนั้นแล้วพร้อมกับธาตุพนม
บูรณะเป็นคนเก่า
ที่บูรณะธาตุก็ก็พูดแล้วเนาะอาจารย์
อาจารย์สิทัศน์คราวนั้น
อาจารย์ศรีทัศน์คนเก่าคนแต่กี้ดั้งเดิมมาล่ะ
ว่าว่าบรรลุแล้วว่าอาจารย์สิทัศน์
เออบรรลุนี่อันนั้นเลยว่าว่าเว้าง่ายๆแบบเหาะเหินเดินดินได้เออเหาะเหินเดินอากาศได้สบายเลย
เออ ถ้าเพื่อนมาเห็นว่าบ่อยสร้างขึ้นเพียงแค่นี้ที่บ้านที่เมืองมันอยากฉลองนี่ล่ะอยากฉลองเพื่อนห้ามไว้มันสิบ่เสร็จบ่ถอยทางบ้านทางเมืองฉลองก็
ก็เลยสร้างพระมา
อ๋อสร้างพามามาสี่เจ็ดนี่
เพราะ สี่เจ็ดนี่จะหามาสร้างนี่แต่แต่ก่อน
เออจะหานี่ห้าปีเดี๋ยวนี้แหละ
แต่ก่อนมันเป็นป่าเด้แถวนี้มันเป็นป่าเป็นป่าช้า
เป็นป่าหมดนี่ ป่าเป็นป่าหมด
เออเดี๋ยวนี้มัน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 แปลนแล้วมันบ่มีแล้ว เป็นเป็นว่า
ตอนแรก จะสร้างเจดีย์ว่าจะ สร้างธาตุ
สร้างธาตุมันสิสร้างธาตุ
ได้พอเสร็จก็เลย
เออสร้างธาตุมันนี่แล้วเพราะว่าสร้างธาตุ
ธาตุ พระใหญ่ไว้
สร้างพระใหญ่ไว้
สร้างธาตุเป็นที่สักการะบูชา
เป็นธาตุสักการะบูชาของเฮาของบ้านเมืองอะนะแต่เพราะว่าพระธาตุนี่มันบ่แล้วแล้วธาตุนี่บ่แล้วเพิ่นเลยสร้างพระขึ้นแทนแทนธาตุ
แต่ว่าต่อไปจะมีผู้มาสร้างอยู่หรือบ่เท่านั้น
เออจังว่าเนี่ย <laughs> อีกปีข้างหน้านี่สิมีคนมาสร้างหรือบ่มียังบ่จักอันนั้นก็ได้มันก็ยังบ่รู้
แล้วผู้ผู้ดูแลประจำเป็นไผครับ
เห็น กะมื้อนี้แหละคุณใกล้ชิด
มีคนดูแล
ก็คนใกล้ชิดนำหมู่นี่ล่ะคนนี้แหละ
นี่แหละ กับแม่ผู้นี้
แต่ เออแต่แต่ว่าที่ที่มาปาดมากวาดให้คุมื้อน่ะมีมีเฮานั้นเนาะประมาณเออลุงหมานเนี่ยนะ
เออ นี่ อืมลงหมานสร้างหมานสร้างซ่อมรถอยู่
เออสร้างหมานสร้างหมานสองสามสองรถแต่เราเป็นคุณเป็นคนแนะนำ
เออเราเป็นคนแนะนำมาสร้างก็แม่น
อาจารย์ แนะนำแนะนำมาสร้างพระนี่เราเป็นผู้แนะนำ
แล้วทางวัดออกความเห็นอยู่ว่าอยากสร้างอยู่มันน่ะบ่มีความสามารถ
อยากสร้างอยู่มันออกของมันของเรามีความแต่ว่าเรามีความสามารถ
เออ
ไปดึงเอามาดึงเอามามาสร้างดึงเอาคนมาสร้าง
แล้วเพิ่นได้ค่าตอบแทนหยังบ่ครับ
ค่าตอบแทนนี่
ค่าตอบแทน
แล้วแต่ชาวบ้าน
แล้วแต่ชาวบ้าน
ชาวบ้านบริจาค
มันคล้ายๆกับว่าบ่มีก็ว่าแม่นไป
บ่มีก็แม่น
ว่าบ่มีแล้วเฮาว่าแต่
ผู้หันออกเท่านั้นก็สอบผู้นี้ออกเท่านี้ก็สอบ
เออแล้วแต่ออกออกผู้นั้นออกกระสอบสามกระสอบกระสอบสามกระสอบอะนะออกไปหินไปพุ่นละคิวสองคิว
ออกหิน ออกทราย
ปัจจุบันพระใหญ่ก็ยังเป็นสถานที่ที่คนจำนวนมากสักการะบูชาและสร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้แก่ชาวอำเภออากาศอำนวย และผู้คนที่สัญจรไปมาเป็นอย่างยิ่ง